สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League ภูมิภาคดิวิชั่น สอง ครับ คู่ระหว่างทีมอัศวินดาบม้าครับ กรุงธนบุรี เอฟซี ครับ บุกมาเยือนทีม Seeker เอฟ ซี ครับหรือว่าม้าเหล็ก วันนี้ครับ กรุงธนบุรี เอฟซี ครับอยู่ในชุดเก่งครับเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำและถุงเท้าสีน้ำเงินแถบขาว ส่วนทางด้านของ Seeker เอฟ ซี ครับอยู่ในเสื้อสีแดงกางเกงสีดำและถุงเท้าสีแดง ผู้ตัดสินในวันนี้ครับเป็นธเนศชูชื่นครับและกัปตันทีมของ กรุงธนบุรี เอฟซี ครับพลพลกิจประชา และพงษ์พัฒน์อินมันทังครับเป็นกัปตันทีมของ Seeker เอฟ ซี นี่ครับโค้ชอาพานุวัฒน์ยินพันธ์ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีม กรุงธนบุรี เอฟซี ครับ พา กรุงธนบุรี เอฟซี ครับเอาชนะเกล็กคูทัพฟ้าสองประตูต่อศูนย์ในนัดที่ผ่านมาครับ และผู้ตัดสินธเนศชูชื่นครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เป็นทางด้านของ Seeker เอฟ ซี ครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน สราวุธผายกลางครับจ่ายมาให้จิรัต จิรัต ไหลมาให้อนุชาอนุชาจ่ายมาให้จตุชัยแตะหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายไปติดกองหลังของ Seeker เอฟ ซี ครับแม่ โอ้ลูกนี้ทำได้ดีครับกับการแตะบอลไปด้านหน้าของจตุชัยทองบุตรครับ โคเนซิดิกี้ มองหาเพื่อนแล้วยังไม่เปิดแล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษจตุชัยทองบุตรขึ้นมงแล้วบอลมันก็ไปตกหลังคานครับ ได้โอกาสสองครั้งติดครับสำหรับมิดฟิลด์คนนี้ครับจตุชัยทองบุตร ทุ่มไกลโดยชิตพลครับแล้วไหลมาถึงเจลานี่เจลานี่ยังเบียดอยู่กับเกียรติพงษ์แล้วยิงมาติดขุนพลแล้วพักอกเข้ามือของทิติธรชูดีครับ บอลอยู่ที่เจลานี่จ่ายไม่สมศักดิ์ สมศักดิ์คืนให้เจลานี่ยิงลูกนี้ก็บอลลอยข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ โอ้โหเป็นโอกาสทักทายของเจลานี่ครับ ถือว่ายิงได้ดีครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำประตูได้จีรัตกลิ่งกดกลางครับไหลมาให้โคเนซิดิกี้เปิดเข้ามาติดแผงหลังของ Seeker เอฟ ซี มีวุฒิพงษ์แม่นชุมไปกดดันแล้วขยันครับยังได้อยู่ครับแล้วแย่งบอลได้เปิดให้อนุชายิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กรุงธนบุรี เอฟซี ครับได้ประตูขึ้นนำจากอนุชาสุนประโคนครับแหมต้องชมวุฒิพงษ์แป้นชุมครับ เป็นลูกขยันของเขาจริงๆครับสำหรับลูกนี้ครับ วิ่งเข้ามาแย่งบอลจากแผงหลังของ Seeker เอฟ ซี ได้ครับแล้วเป็นอนุชาสนประโคนครับ สังหารจ่อๆหน้าประตูลูกนี้ไม่พลาดครับ ก็กรุงธนบุรี เอฟซี ครับบุกมานำทีมจ่าฝูงครับ Seeker เอฟ ซี ถึงถิ่นครับคลองจั่นศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ อนุชาเปิดลูกเตะมุมลูกนี้ซามูเอลดูอัลมงออกไปครับ โด่งไปเยอะครับสำหรับเซนเตอร์ฮาฟชาวกาน่าครับซามูเอลควาคูดูอัล กิติชรชูดีแล้วเปิดมาทางด้านหน้าครับวุฒิพงษ์แป้นชุมเก็บบอลได้ไหมยังไม่ได้มาถึงโคเน่ซิดิกี้ จ่ายมาทางซ้ายให้จตุชัย ไหลมาให้ไม่ถึงอนุชาครับยังติดผู้เล่นซิกเคอร์ แล้วผู้ตัดสินครับธเนศชูชื่นก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เป็นทางด้านของทีมเยือนครับอัศวินดาบม้า กรุงธนบุรี เอฟซี ครับยังบุกมานำซิกเคอร์ เอฟ ซี หรือว่าม้าเหล็กอยู่ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เป็นสกอร์ที่ต้องเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์สำหรับทีมเจ้าบ้านครับอันนี้ก็เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของทีมกรุงธนบุรี เอฟซี ครับมา แลกของที่ระลึกกันครับสำหรับทีม Seeker เอฟ ซี ครับ บอลอยู่ที่โอปาร่าคิงลี่ครับเริ่มครึ่งหลัง จ่ายไม่สมศักดิ์ครับสมศักดิ์ยังได้อยู่แล้วไทม์ยิงลูกนี้ก็ไปเข้ามือกิติธรชูดีครับ แหมลูกยิงของไทม์ชัยนุกูลศิลาครับมันค่อนข้างเบาครับก็ กิติธรชูดีก็เซฟสบายครับ แล้วบอลมาอยู่ทางริมเส้นฝั่งซ้ายครับสาธรครับสราวุธผายกลางล้มลงไปไม่ฟาวครับสาธรจ่ายให้เจรานี่เจรานี่ไม่ยิงครับเปิดมาเสาสองให้โอปาร่าคิงลี่ครับ โอปาร่าจ่ายมาให้สมศักดิ์ สมศักดิ์อยู่ที่บอลไหลมาตรงกลางให้นพพล นพพลมองหาเพื่อนแล้วไหลมาทางซ้ายครับกฤษดากฤษดาเปิดที่เท้าซ้ายแล้วก็หลุดกรอบออกไปครับแหมหลุดกรอบไปเยอะครับสำหรับ ลูกเปิดของกฤษดาสวนจันทร์ครับ ก็ทักทายน่ากลัวครับสำหรับ ครึ่งหลังของ Seeker เอฟ ซี ครับ ลูกนี้กิติพงษ์มงไม่ขาดครับบอลมาถึงเจลานี่ตั้งป้อมแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็เบียดเสาออกไปครับแหม โอ้โหลูกยิงของเจลานี่ครับ เป็นส้มหล่นครับของกิติพงษ์เขินรอบเขตนั้นมงได้ไม่ดีครับก็เป็นทางด้านของเจลานี่แกนครับ ได้โอกาสสับไกลที่เท้าซ้ายแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบ สุชัยเปิดมาให้ณัฐพลเหมือนแก้วล็อกเข้าซ้ายแล้ววุฒิพงษ์เรียกบอลยังไม่เปิดแล้ว ยิงลูกนี้ก็โอ้โห ไปฉลับแผงหลังของ Seeker เอฟ ซี ออกไปครับ เป็นเหมือนจะเป็นลูกผ่านครับแต่ว่าก็เป็นทางด้านของแผงหลังของ Seeker เอฟ ซี ครับสกัดบอลออกไปได้ โอเปร่าคิงส์ลีย์ แล้วบอลมาอยู่ที่สาธรครับ สาธรจ่ายมาตรงกลางแล้วติดแล้วบอลอยู่ที่กรุงธนบุรีครับจตุชัยจ่ายให้อนุชายิงลูกนี้ก็ไปเข้ามือของวรวุฒิศรีทาพุทธครับแม่ โอ้ลูกยิงของอนุชาสุนประโคนครับมันเบาเหลือเกินครับ ก็ยังไม่ได้ประตูที่สองครับสำหรับทีมกรุงธนบุรี เอฟซี ครับ แล้วตั้งป้อมเปิดลูกนี้ซีเคอร์ เอฟ ซี เจลานี่แปะมาทางขวามีสมศักดิ์วิ่งมาแล้วซัดลูกนี้ก็โอ้โหหลุดออกข้างไปครับ ไปตก ข้างเสาครับ เป็นการวิ่งมายิงที่ดีครับ แต่ว่าขาดเพียงแค่ความแม่นยำเท่านั้นครับสำหรับลูกยิงของสมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับ แล้วยกมือเรียกเพื่อนแล้วเปิดมาที่กรอบเขตโทษขุนพลกิตประชาสกัดบอลยังไม่ออกแล้วยิงลูกนี้ก็ออกหลังไปครับ โอ้โหโอกาสติดติดกันต่อเนื่องครับของสมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับ ก็ยังช่วยกันได้ดีครับสำหรับเกมรับของกรุงธนบุรี เอฟซี ครับ แล้วฟรีคิกโดยเจลานี่วิ่งหลอกแล้วเปิดมาในจังหวะนี้บอลตกแล้วก็ออกหลังไปครับอ่ะยังไม่ออกครับแหมเป็น กิติธรชูดีครับวิ่งมารับไว้ทันครับแหม ลูกเปิด มาทางเสาสองของพงษ์พัฒน์อินพันธังครับเมื่อสักครู่ครับ โคเน่ซิดิกี้ครับรับบอลจากคังแดฮุน โคเน่ซิดิกี้แทงลูกนี้ทะลุช่องไม่ล้ำหน้าอนุชาสมประโคน ผ่านมาจังหวะนี้ก็โอ้โห ตัวช้าทั้งสองคนครับวิ่งเข้ามาไม่ทันครับแหม อนุชาสนประโคนครับเลือกที่จะจ่ายครับไม่ตัดสินใจยิงเองครับ มีทั้งคังแดหุ่นทั้งวุฒิพงษ์แป้นชุมครับวิ่งเข้ามาแต่ก็ถึงบอลช้าไปนิดเดียวเท่านั้นครับ แล้วลูกยิงลูกนี้ของพงษ์พัฒน์อินพันธังก็ยังไม่เข้ากรอบครับกัปตันทีมซีเคอร์ เอฟ ซี ครับ ได้โอกาสปั่นในเท้าขวาครับแต่ก็ ยังไม่ตรงกรอบครับก็ยังไม่สามารถตีเสมอ กรุงธนบุรี เอฟซี ได้ครับสาวุธผายกลางจ่ายมาให้โคเน่ซิดิกี้ครับ คังแดหุ่นครับ คังแดหุ่นลากจี้เข้าไปแล้วซัดด้วยซ้ายไปติดอนุชาครับแล้วไม่ล้ำหน้าครับอนุชาได้บอลแล้วยิงลูกนี้โอ้โหลอยข้ามคานไปไกลครับ อือหือแฟนบอลก็ได้เฮครับแล้วก็ เฮเกอร์ครับ บอลนั้นยังไม่เข้าไปสู่ก้นตาข่ายครับ แล้วพงษ์พัฒน์ยิงอีกครั้งหนึ่งก็ไปเข้ามือกีทรครับแหมโอ้โหลูกนี้ พงษ์พัฒน์ยิงพันทางยิงได้ดีมากเลยครับแต่ว่าประสบการณ์ของกีทรชูดีครับ รับไว้ได้ครับแล้วเจ้าตัวเปิดบอลเร็วมาในจังหวะนี้ครับบอลมาที่คังแดหุ่นโอ้โหเอาบอลลงสวยครับแล้วจ่ายไปทางซ้ายให้ณัฐพลเหมือนแก้วแล้วเอาไปเหยียบบอลแล้วยังได้อยู่ครับ พลเหมือนแก้วไปที่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับอนุชาอนุชาจ่ายมาให้คังแดหุ่นครับ มองหาเพื่อนมีจีรัตอยู่ตรงกลางครับแล้วเปิดมาณัฐพลเหมือนแก้วชาร์จไม่โดนวุฒิพงษ์แป้นชุมตั้งป้อมแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ไปติดแผงหลังของซีเคอร์ เอฟ ซี ครับโอ้โห แม่สองคนครับไม่โดนครับบอลบอลเลยมาถึงวุฒิพงษ์แป้นชุมครับก็ยิงไปติดแผงหลังของซีเคอร์ เอฟ ซี ครับแหม สุดยอดจริงๆครับสำหรับความขยันของเจ้าเบงครับวุฒิพงษ์แป้นชุมครับก็ ยังทำประตูไม่ได้ครับสำหรับศูนย์หน้าร่างเล็กรายนี้ครับแล้วเปิดมุมมาลูกนี้จีรัตน์กิ่งกดกลางเอาบอลลงเท้าซ้ายสวยครับ แล้วยังเบียดอยู่กับแผงหลังของซีเกอร์ เอฟ ซี ครับ ยังได้อยู่จ่ายมาที่คังแดฮุน กระชากเข้าไปแล้วล็อกหนึ่งทีแล้วยิงด้วยขวาไปชนเสาครับโอ้โหแล้วอนุชายิงก็ไปติดแผงหลังแล้วแล้วเคลียร์ออกมากิติพงษ์ยิงเข้าไปติดซีเคอร์ เอฟ ซี อีกแล้วครับแม่โอ้โห ลูกยิงของเกติพงษ์เถื่อนนอกเขตครับศิษย์เก่าทีมซีคเคอร์ เอฟ ซี ครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม ครับ แต่ลูกนี้ครับดูนะครับคังแดฮุนล็อกได้ซ้ายแล้วยิงด้วยขวาไปชนเสาครับโอ้โหพลาดโอกาสการขึ้นนำห่าง สองศูนย์ อย่างน่าเสียดายครับ โอ้ของปีกชาวเกาหลีใต้ครับคังแดฮุนครับน่าเสียดายจริงๆครับ บอลอยู่ที่สมศักดิ์ครับ จ่ายไปทางซ้ายให้เจลานี่เจลานี่โดนกับสราวุธผายกลางเปิดเข้ามาตรงกลางขุนพลกิจประชาพักอกแล้วบอลยังไม่ไปไหนครับแล้วโอ้โห โอกาสของซีคเคอร์ เอฟ ซี ครับหลุดลอยไปครับสำหรับ ลูกยิงในจังหวะนี้ครับขุนพลนั้นพักอก เกือบที่จะทำให้กรุงธนบุรีเสียประตูครับแล้วบอลเลยมาถึงครับ ทางซ้ายข้างในฮุนเปิดให้อนุชาเรียกเพื่อน ไปติดแผงหลังแต่ยังได้อยู่ล็อกเข้าซ้าย มีบาบ้ามีโคเน่โคเน่กระดกมาให้อนุชายังไม่ยิงแล้วจ่ายตรงกลางให้บาบ้าโอ้โหก็ยิงไม่โดนนะแม่ไป เป็นทางด้านของนพพลครับแหมสกัดไว้ได้ทันครับโอ้โห อนุชาสุนประโคนครับเอาอีกแล้วครับใจกว้างจริงครับณัฐพลเหมือนแก้วเปิดลูกนี้ครับอนุชาสุนประโคนเน่งๆแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห กรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับบุกมานำจากฝูงซีคเคอร์ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสองครับจากการเปิดสุดสวยของณัฐพลเหมือนแก้วครับ ตกมาที่ศีรษะของอนุชาสุนประโคนครับบุรีรัมย์คอนเน็กชั่นครับ พากรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับ ขึ้นนำซีคเคอร์ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสองครับ แหมลูกนี้ครับหม่งโล่งๆคนเดียวครับอนุชาสุนประโคนครับ โอ้โหเจ้าตัวนั้นยิ้มหวานครับเป็นรอยยิ้มของผู้ที่ทำประตูได้ครับ ก็ยกมือชื่นชมครับณัฐพลเหมือนแก้วครับว่าเปิดได้แม่นยำจริงๆครับแหม ซีคเคอร์ เอฟ ซี ครับตามหลังกรุงธนบุรี เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วซีคเคอร์ เอฟ ซี ครับเร่งสปีดหวังจะเอาประตูคืนครับสมศักดิ์มุสิกพันธ์แต่งเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้เสียบเสาไกลครับหนึ่งประตูต่อสอง สมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับ ยิงตีไข่แตกให้กับทีมซีคเคอร์ เอฟ ซี ครับหนึ่งประตูต่อสอง จากลูกยิงสุดสวยครับเบียดเสาไกลเข้าไปเลยครับ สมศักดิ์มุสิกพันธ์คนนี้เลยครับแหม ยิงประตูในช่วงทดเจ็บ นาทีที่เก้าสิบบวกห้าครับโอ้โห จะมีเวลาทันไหมครับสำหรับทีมเจ้าบ้านครับซีคเคอร์ เอฟ ซี กรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับก็เอาบอลมาเคลียร์ครับแล้วก็เป็นทางด้านของผู้ตัดสินครับธเนศชูชื่น เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบเกมครับอัศวินดาบม้ากรุงธนบุรี เอฟ ซี ครับบุกมาเอาชนะ ทีมจ่าฝูงซีคเคอร์ เอฟ ซี ครับ หนึ่งประตูต่อสองครับแล้วเป็นการโค่นบัลลังก์จ่าฝูงของทีมซีคเคอร์ เอฟ ซี ครับ สามารถเอาชนะ ทีมซีคเคอร์ ที่มีศูนย์หน้าดาวซัลโวสิบประตูครับได้เป็นทีมแรก ก็สามารถเก็บชัยชนะไปฝากแฟนฟุตบอลชาวฝั่งธนได้ครับ และนี่ครับแฟนคลับพันธุ์แท้ของทีมกรุงธนบุรี เอฟซีครับ ตามให้กำลังใจพวกเราถึงสนามกีฬาการเคหะคลองจั่นครับมากันเยอะเลยทีเดียวครับ จบเกมครับก็ร้องเพลงครับให้กำลังใจนักเตะของพวกเราครับไม่ว่าพวกเราจะแพ้ครับเสมอหรือว่าชนะครับ นี่เลยครับคือผู้เล่นคนที่สิบสองครับผู้ที่สนับสนุนพวกเราครับอย่างแท้จริง ร่วมกันขับขานบทเพลงร่วมทุกข์ร่วมสุขครับ แล้วก็ในนัดนี้ครับ อัศวินดาบม้าก็สามารถสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลทุกคนได้ ก็ในท้ายรายการครับยังมีบทสัมภาษณ์ของหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทั้งสองทีมครับ และสำหรับในวันนี้ครับรายการ KTFC SCORE ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ทำไมครับ Seeker ถึงสะดุดในนัดนี้ครับเราผิดพลาดตรงไหนครับ
ก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเอ่อ ผมว่ามันมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับเกมนะครับกับกองหลังก็เลยทำให้เสียประตูลูกแรกเสียประตูในครึ่งแรกเนี่ยเลยทำให้อ่าเราเล่นเล่นเกมยากขึ้นนะครับก็ เสียดายเหมือนกันวันนี้ก็เด็กๆก็เล่นดีแต่ว่ามีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆผมว่าฟุตบอลก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ถ้าเผื่อทำยังไงก็ได้ให้ผิดพลาดน้อยสุดถ้าผิดพลาดน้อยสุดก็โอกาสที่จะเสียประตูก็จะน้อยสุดครับ
ข้อผิดพลาดหลักๆของเกมนี้ครับเกิดจากอะไรครับ
ผมว่าหนึ่งเนี่ยเด็กๆเกิดจากการที่เขา เขามั่นใจในตัวเองเยอะเกินไปเวลาเล่นเนี่ยก็คือจากการที่เราเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีมีมีความกดดันของเขาระดับหนึ่งอย่างผมเองเนี่ยกับทีมงานก็มีความกดดันเฮ้ยเราจะรักษาอันดับหนึ่งของตารางไว้ยังไงเพราะพอเราเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกับเราถูกยกเป็นตัวเต็งขึ้นมาทำให้ความกดดันของของเด็กๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ลูก เห็นได้จากวันนี้ก็คือการผิดพลาดง่ายๆแล้วเรื่องการเล่นเกมเนี่ยถ้าเทียบกับสี่แมตช์ห้าแมตช์ที่เราเล่นผ่านมาเนี่ยวันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเล่นแย่ที่สุดครับก็น่าจะต้องกลับไป เกี่ยวกับปรับปรุงเรื่อง ความรู้สึกของนักเตะขึ้นมาให้บิวขึ้นมาให้มันได้เหมือนเดิมครับ
อ่าอยากให้พูดถึงทีมกรุงธนบุรี เอฟซีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆผมกับพี่อาก็รู้จักกันดีครับก็ พี่อาก็วางทำทำการบ้านมาดีก็ยินดีด้วยครับกับที่กรุงธนบุรีชนะวันนี้นะครับก็ เด็กๆทุกคนวิ่งไล่แล้วก็เกม Counter Attack กรุงธนบุรี เอฟซี เล่นค่อนข้างดีครับผมชื่นชมแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเล่นแบบนี้ก็น่าจะอยู่อันดับ top top ต้นๆของหัวตารางได้ครับ
ก็สุดท้ายอยากให้พี่เอฝากถึงแฟนบอลซีคเคอร์หน่อยครับให้ตามผลงานเราต่อไปครับ
ก็ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นวันนี้ครับก็ทีมงานก็พอจะเอากลับไปแก้ไขนะครับก็แฟนบอลของซีเกอร์ที่ตามมาเชียร์วันนี้ก็อย่าเพิ่งผิดหวังเกมมันอาจจะดูไม่ไม่เหมือนทุกเกมที่เราได้บุกเยอะได้การทำชิ่งอะไรดีก็เดี๋ยวขอแมตช์หน้าจะแก้ตัวครับก็เราจะมีเกมกลางสัปดาห์กับเกรกคูเป็นบอล เอฟ เอ คัพครับก็คิดว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
อะไรคือกุญแจแห่งความสำเร็จในนัดนี้ครับ
ครับ <laughs> นักฟุตบอลทุกคนครับรวมทั้งทีมงานทั้งสตาฟ นะครับรวมถึงท่านประธานสโมสรทุกคนมีส่วนร่วมในชัยชนะนะครับผมรู้สึกดีใจที่ว่าพวกเราเล่นกันด้วยด้วยทีมสปิริต ทุกคนทำงานกันอย่างหนักนะครับซึ่งการมาเยือนซีเกอร์ในบ้านแล้วเอาสามแต้มกลับบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมบอกให้เขาเป็นทีมที่ดีมากเป็นทีมที่ผม ผมผมการันตีว่าเขาไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอน นะครับเพียงแต่ว่า มันก็อาจจะต้องเดินทางกันไกลนิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็ยังยืนยันว่าทีมเราก็ อย่ายังยังยังวางใจไม่ได้ครับแมตช์ต่อแมตช์ ครั้งต่อครั้ง อาทิตย์ต่ออาทิตย์เราต้องทำงานกันหนักทุกอาทิตย์ครับ
ลูกทีมของโค้ชอาครับ สามารถทำตามแท็กติกที่โค้ชอาวางไว้ได้ในนัดนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โหเขาทำได้แบบดีกว่าดีกว่าที่ผมพูดไว้อีกครับ ผมอาจจะไม่มีแท็กติกอะไรมากครับผมโค้ชบ้านนอกนะอาจจะมีเรื่องของเอ่อ ความเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ กระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำงานในสิ่งที่เขารักให้ดีเพราะฉะนั้นในเรื่องแท็กติกเนี่ยผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับแต่ว่าวิธีการเล่นที่เขาเล่นเนี่ยมันเล่นด้วยหัวใจแท้ๆเลยครับขอบคุณครับ
นัดต่อไปครับเจอสาครในบ้านครับ ก่อนที่จะถึงเข้าพักช่วงสงกรานต์ครับเราเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เราคงจะต้องทำงานหนักกันต่อไปครับเพราะว่า เราเป็นทีมที่ถ้าไปเทียบกับทีมอื่นแล้วเนี่ยเราคงยังด้อยกว่าเขาอีกเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนตระหนักว่า เราอาจจะชนะวันนี้แต่วันหน้ามันอาจจะไม่แน่เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานหนักขึ้นไปกว่าที่เราเคยทำ ครับแล้วอนาคตจะเป็นไงเราก็มาว่าอีกทีครับผม
ฝากถึงแฟนคลับครับที่ตามมาจากฝั่งธนถึงคลองจันทน์เลยครับ
หัวใจครับเรื่องนี้หัวใจล้วนๆนะครับต้องขอบคุณทุกท่าน ที่คอยให้กำลังใจเราแม้จะคือคือถ้าเทียบกับทีมอื่นเนี่ย ผมว่าเราจำนวนน้อยกว่านะแต่ถ้าเทียบเรื่องหัวใจเราใหญ่กว่านั้นเยอะครับ ขอบคุณครับ